ลูกค้าพูดถึงเรายังไงบนโลกออนไลน์ ชมเราหรือด่าเรา และเขาพูดถึงคู่แข่งของเรายังไงบ้าง หรือว่าตอนนี้อะไรกำลังเป็นกระแสบนโลกโซเชียล คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ผ่าน MarTech ที่เป็น Social Listening Tool ที่ชื่อว่า DOM ครับ ถ้าคุณอยากฟังเสียงในใจของลูกค้าให้มากขึ้น ให้ดีขึ้น เพื่อที่ว่าคุณเนี่ยจะได้สื่อสารกับพวกเขานะครับ ตอบสนองพวกเขาได้อย่างตรงจุดแบบใจถึงใจมากยิ่งขึ้น DOM ช่วยคุณได้ครับ ก่อนจะไปเล่าว่า DOM ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึงปัญหาที่นักการตลาดมักจะมีก่อนแล้วกันนะครับ ปัญหาอย่างแรกสุดเลยนะครับ คือว่าโซเชียลมีเดียที่คนไทยนิยมใช้เนี่ยมีมากมายหลายตัวเลย มีทั้งของต่างชาติ มีทั้งของไทยเอง อย่างเช่นแบบพันทิปหรือ Blockdit นะครับ ที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมาก การที่จะไปนั่งไล่ดูว่ามีใครพูดถึงแบรนด์ของคุณยังไงบ้างบนโซเชียลมีเดียเหล่านี้นะครับ เอาจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ คือให้คนเป็นสิบๆคนไปนั่งดูเนี่ยยังเป็นเรื่องยากเลยครับข้อที่สอง ปัญหาข้อที่สองนะครับ คือว่าเรื่องต่างๆบนโลกโซเชียลเนี่ยมันไปเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง ถ้าสมมุติมีดราม่าแล้วคุณรู้ตัวช้าไปแค่หนึ่งวัน แค่หนึ่งวันนะครับ ความเสียหายเนี่ยอาจจะอยู่เป็นหลักหลายเดือน หรือว่าเป็นหลักปีเลยก็ได้ หรือสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนพูดถึงเรื่องดีๆเกี่ยวกับแบรนด์ของคุณนะครับ คุณรู้ตัวช้าไปหน่อย จากเดิมที่คุณจะเอาเรื่องนั้นเนี่ยมาเล่นต่อนะครับ มา amplify ต่อได้เนี่ยกลายเป็นคุณอาจจะพลาดโอกาสไปครับ ซึ่งการตามเทรนด์เหล่านี้บนโซเชียลมีเดียไม่ใช่เรื่องง่ายปัญหาข้อที่สามนะครับคือว่าการทำธุรกิจหรือว่าการทำการตลาดมีการแข่งขัน มีการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งสำหรับการวิเคราะห์การตลาดหรือว่าคู่แข่งบนโลกออนไลน์นะครับแค่ไปดูเรื่องของเพจหรือโซเชียลมีเดีย account ของคู่แข่งเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับคุณอาจจะเห็นแค่ภาพรวมภาพกว้าง แต่ว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจไส้ใน ไม่เข้าใจว่าอะไรที่ทำให้เขาไปได้ดี หรือว่าอะไรที่ทำให้เขาไปได้ไม่ดีนะครับจากปัญหาเหล่านี้ที่ผมเล่ามาครับ บริษัท InsightEra นะครับ ก็ได้สร้างระบบที่ชื่อว่า DOM ขึ้นมา ซึ่ง DOM เนี่ยครับเป็น MarTech สาย Social Listening ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยครับสามารถฟังนะครับ ฟังเสียงของลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอย่าง Facebook Instagram YouTube Twitter หรือแม้แต่พันทิปกับ Blockdit นะครับ หรือเว็บไซต์ด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งคุณเนี่ยสามารถนำเอาเสียงเหล่านี้นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการทำแผนการตลาด แผนการสื่อสาร แผนการทำ พี อาร์ นะครับ แผนการทำ Influencer Marketing หรือแม้กระทั่งแผนการทำพวก Crisis Management นะครับ การแก้ไขปัญหาในยามวิกฤตได้ครับสำหรับ episode นี้นะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท InsightEra เพื่อนำระบบ DOM ซึ่งเป็นระบบ Social Listening นะครับ ที่เป็น MarTech Social Listening มาให้คุณได้รู้จักนะครับ และถึงแม้ว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากการนำเสนอ MarTech ตัวนี้ครับ แต่ว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นของ Content Shifu ทั้งสิ้นนะครับ เราจะแชร์จุดเด่นจุดด้อยให้กับคุณอย่างตรงไปตรงมาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว demo ของ DOM กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไง ฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัว DOM เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ และเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับเราได้เก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เช่นเรื่องของบ้าน การ renovate บ้าน หรือว่าทาวน์เฮาส์ไว้นะครับ โดยที่จะไม่ได้มีการอ้างอิงหรือเปรียบเทียบระหว่างแบรนด์ละกันนะครับสำหรับในการนำเสนอครั้งนี้นะครับ ก่อนที่คุณจะทำ social listening นะครับ คุณต้องมากำหนดก่อนว่าคุณอยากจะ listen หรือว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรนะครับ ที่แรกที่ผมอยากจะให้ให้คุณลองดูละกัน คือเข้าไปที่ DOM setting นะครับ แล้วกดที่ keyword and exclude อ่าตรงส่วนนี้นะครับมันจะเป็นที่ที่เอาไว้ใส่ว่า keyword ไหนที่เราอยากจะ listen นะครับ keyword ไหนที่เราอยากจะ exclude ออกไป อย่างเคสนี้เนี่ยครับเราสามารถใส่คำกลุ่มคำหรือว่าใส่ hashtag หรือว่าใส่ username หรือ page เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการ listen ได้นะครับ โดยที่ในเคสนี้เนี่ยครับในตัวอย่างอันนี้ที่ผม demo ให้ดูเนี่ยผมขออนุญาตเอาของอสังหาริมทรัพย์มาให้ดูนะครับ keyword ที่ผมลองเลือกเอามาใช้เนี่ยมันก็จะมีเช่นคำว่า renovate townhouse นะครับ townhouse มือ สอง townhouse บ้าน renovate มือ สอง renovate บ้านนะครับคือเป็น keyword ที่มันเกี่ยวข้องกับบ้านกับ townhouse ทั้งหมดเลย ผมอยากลอง listen อะไรพวกนี้ดูนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าตอนที่คุณเอาไปใช้งานจริงเนี่ยคุณสามารถลอง listen โดยที่อิงตาม keyword ก็ได้ หรือว่าอาจจะลองอิงตามแบรนด์เช่นเป็นแบรนด์คุณกับแบรนด์คู่แข่งก็ได้นะครับแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเป็นการ demo เพื่อนำเสนอ ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบคู่แข่งระหว่างแบบแบรนด์ต่อแบรนด์ละกัน ผมอยากจะเทียบระหว่าง keyword ต่อ keyword ให้คุณดูละกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่ที่ใส่ keyword ใช่ไหมครับ นอกจากการที่คุณใส่ keyword แล้วเนี่ยคุณยังสามารถ exclude keyword บางอย่างเข้ามาในนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เช่นในเคสนี้สมมุติว่าผมเนี่ยไม่อยากให้มี keyword คำว่าคอนโดอยู่ในการ listening ของผมเลย คือผมไม่สนใจเรื่องคอนโดนะครับ ผมก็สามารถ add keyword คอนโดเนี่ยเพื่อ exclude ได้นะครับ วิธีการก็คือเนี่ยใส่คำกลุ่มคำ hashtag หรือว่า username เนี่ยแล้วใส่เข้าไปแล้วก็กด add นะครับ สมมุติว่าใส่เพิ่มเป็นคอนโดสูงผมไม่อยากจะฟังคำนี้ด้วยนะครับ ผมก็ add เข้าไป เนี่ยมันก็จะเข้ามาใน exclude keyword list ของผมนะครับ นอกจากตัว keyword ที่เป็นเอ่อที่เราจะ include กับ exclude แล้วเนี่ยครับ ถัดมาคือว่าเราสามารถแบ่ง category นะครับ แบ่งกลุ่มของ keyword ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเคสนี้เนี่ยเเราแบ่งเป็น renovate กับสินเชื่อ แล้วก็มีคำว่าตามหาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ เราก็ใส่ตัว keyword เนี่ยเข้าไปใน category ต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่าตอนที่เราตาม track เนี่ยจะได้ตาม track ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือตัววิธีการเลือก category นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ track ได้ง่ายขึ้น ทีนี้พอเราเลือก keyword ที่เราอยากจะ listen เสร็จเรียบร้อยนะครับ include exclude เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถัดมาที่อยากจะให้ไปดูคือเรื่องของใน dashboard แล้วก็ตรงส่วนของ overview ตรงส่วนนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆฐานทัพของเราที่เอาไว้ทำพวก social listening นะครับ based on ตัว keyword ต่างๆที่เราเลือกไว้ โดยที่ส่วนแรกสุดข้างบนนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นเรื่องของเทรนด์นะครับ trending ของ keyword ที่เราเลือกไว้ ดูว่าในแต่ละวันนะครับ หรือว่าช่วงที่เราเลือกเนี่ยครับ อันนี้ผมเลือกประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ดูว่ามันมี engagement มากน้อยแค่ไหน ช่วงวันไหนที่มันมี engagement ที่สูงขึ้นมา หรือว่าวันไหนที่มันต่ำลงไปนะครับ ถัดมาผมสามารถเลือกดูตาม mention ได้ว่าวันนั้นนะครับมีการ mention keyword ที่เกี่ยวข้องกับที่ที่ผมเลือกเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามี คนวิวคอนเทนต์เรื่องนั้นๆมากน้อยแค่ไหน โดยที่เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้ตาม volume นะครับ คือปริมาณของ keyword หรือว่าเลือกตาม sentiment อ่ะสมมติ sentiment sentiment คืออารมณ์ความรู้สึกนะครับ อารมณ์คนว่าเป็นบวกกลางๆ หรือว่าลบ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นบวก สีเหลืองคือกลางๆ ส่วนสีแดงคือลบ หรือว่าเราสามารถเลือกตาม category เราได้เช่นเดียวกันที่เราเคยเลือกไว้ตอนแรกนะครับว่าตาม category ที่เราเลือกไว้เนี่ยครับมันมี engagement mention หรือ view ที่สูงต่ำแค่ไหน ถัดมาคือเป็น social movement นะครับเราสามารถดูได้ว่า based on ตัวคำหรือกลุ่มคำที่เราเลือกเนี่ยครับ engagement บนแพลตฟอร์มไหนเนี่ยมันมันเยอะมันดีนะครับ อย่างเคสนี้เนี่ยคือบน Facebook มีคน engage กับ keyword ที่เราเลือกไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ keyword ที่คน engage เยอะเนี่ยครับตกอยู่ใน category ที่เป็น renovate นะครับตรงส่วนนี้นะครับเป็น dashboard ถัดมา sentiment อารมณ์ความรู้สึกนะครับอารมณ์คนส่วนใหญ่ของคนในเคสนี้เนี่ยก็จะเป็นกลางๆแหละ แล้วก็มี positive บางส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน negative เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับ อารมณ์ทางลบเนี่ยไม่ค่อยเยอะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น top post by engagement แล้วว่ามีคนไหนหรือ influencer คนไหนเนี่ยที่โพสต์คอนเทนต์เรื่องนี้มาแล้วมีคนเข้าไป engage เยอะนะครับ จะทำให้คุณเห็นภาพมากขึ้นว่าคอนเทนต์ประมาณไหนหรือ influencer คนไหนเนี่ยที่ที่เขามีคน engage เยอะ เราดู top influencer ได้เช่นเดียวกันว่า top influencer ในสายเรื่องของบ้าน renovate บ้านนะครับหรือ townhouse เนี่ยคือใครบ้างนะครับ เราสามารถดูตรงส่วนนี้ได้ ข้างล่างก็จะเป็น active time นะครับ ดูว่าตัว user ของเรา user ที่สนใจ keyword หรือ key phrase เหล่านี้เนี่ยครับเขาชอบ engage ในช่วงไหนนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นแล้วว่า เฮ้ย อย่างเคสนี้เนี่ยเขาชอบ engage ในช่วงเย็น เราก็อาจจะลองคิดถึงเวลาที่เราจะโพสต์คอนเทนต์เนี่ยอาจจะไม่โพสต์ตอนเช้ามากไปโพสต์ช่วงเย็นแทนนะครับ เพราะว่าคนน่ะ engage เยอะ อันนี้ก็จะเป็น overview ภาพรวม ถัดมานะครับ ถัดมาที่อยากจะให้ดูคือ comparison อ่ะถ้าอย่างเคสนี้เนี่ยมันจะเป็นการ compare by category แหละนะครับ เช่น renovate versus สินเชื่อนะครับ จินตนาการอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการ track ระหว่างเราและคู่แข่ง ตรงส่วน comparison ส่วนนี้เนี่ยครับจะสามารถทำให้เรา track performance ของเราและคู่แข่งได้ แล้วก็เปรียบเทียบกัน ดูว่าใครทำได้ดี ใครทำได้ไม่ดีนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมมากมายหลากหลายเลยนะครับ ตรงส่วนนี้อ่ะเป็นการเปรียบเทียบ มันก็จะมีอันนึงที่ผมลองเล่นมาแล้วก็เห็นนะครับ คือเรื่องของ sentiment เราจะเห็นเลยว่าเวลาคนพูดถึงแบรนด์เราหรือแบรนด์คู่แข่งเนี่ยเขาพูดถึงในทางบวกหรือลบมากกว่ากันนะครับ บางทีเนี่ยพูดถึงแบรนด์เราอาจจะโอ้ยลบเยอะนิดนึงหรือว่าบวกเยอะนิดนึงแล้วแบรนด์คู่แข่งเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เราสามารถเอาข้อมูลส่วนนี้มาทำ research แล้วเพื่อเอาไปเหมือนแข่งกับคู่แข่งต่อได้ ถัดมาคือส่วนของ influencer เราสามารถเอาตรงส่วนนี้มาดูได้ว่าใครเนี่ยที่เป็นผู้มีอิทธิพลบนโลกออนไลน์ในหัวข้อที่ที่เราสนใจใน keyword ใน phrase ที่เราสนใจ ซึ่งอันนี้ประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันคือว่าเราจะได้เห็นภาพไหมครับว่าเฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์ในสายที่เราสนใจเนี่ยมีใครบ้าง เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เอาข้อมูลส่วนนี้ไปทำ influencer marketing plan จะได้รู้ว่าเฮ้ยอินฟลูเอนเซอร์คนไหนเนี่ยที่ที่เราต้องติดต่อเข้าไป engage ด้วย คนไหนที่เราต้องเชิญเขาเข้ามาที่ของเรา หรือว่าส่งของบางอย่างไปให้เขา หรือว่าจ้างเขาเพื่อเอามารีวิวของของเรานะครับ คนไหน engage เยอะ คนไหนมีคนสนใจเยอะเนี่ยเราสามารถดูได้ผ่านตรงส่วนนี้เลย ซึ่งเราดู by engagement ก็ได้นะครับ อันนี้คือเลือก by engagement หรือว่า by mention ว่ามีคน mention เรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่า by like reaction นะครับ มีคน like comment share กดโกรธกดอะไรมากน้อยแค่ไหน หรือมีคนเข้าไปคอมเมนต์ในอินฟลูเอนเซอร์คนนั้น หรือว่าเพจนั้นมากน้อยแค่ไหน ดูเรื่องของแชร์ดูเรื่องของวิวได้นะครับ เราสามารถฟิลเตอร์ได้หมดเลยตรงส่วนนี้อ่ะอันนี้คือเรื่องของ dashboard นะครับ ถัดมาถัดมาคือเออที่อยากโชว์ให้ดูคือเรื่องของ Live Feed คือตัวตัว DOM เนี่ยครับจะไปดึง feed ของตัว Social Post นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่เนี่ยเเรื่องที่เราเกี่ยวข้องเรื่องที่เราสนใจอย่างในเคสนี้คือเรื่องของบ้าน Townhouse นะครับ Renovate บ้านเป็นต้นนะครับเอามาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็เราจะสามารถเห็นแล้วว่าเฮ้ยตอนนี้คนกำลังพูดถึงอะไรบ้างในเรื่องเหล่านี้ สมมุติว่าถ้าเกิดสมมติ in case ว่าเขาพูดถึงแบรนด์เราในแง่ที่ไม่ดีแล้วกัน เราสามารถฟิลเตอร์ได้ตรงส่วนนี้ เราเลือก filter sentiment ดูว่าขอเฉพาะ sentiment นะครับหรือว่าอารมณ์เนี่ยที่เป็น negative นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้ยมี negative หลายอันเลยนะครับบนพันทิปบน Twitter อันนี้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเราเห็นแล้วว่าใครพูดถึงแบรนด์เราในมุมที่ไม่ค่อยดีนะครับเราจะได้สามารถเข้าไป engage กับเขานะครับไปแก้ปัญหาให้เขาได้ตรงจุดนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เปลี่ยนจากคนที่โกรธเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนที่รักเราหรือชอบเราก็ได้นะครับถ้าเกิดเราเห็นปัญหาเร็วแล้วก็แก้ปัญหาเร็วเนี่ยครับหรือถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากดู sentiment ที่ไม่ดีแล้วเราอยากดูอันที่ดีบ้างอ่ะใครพูดถึงแบรนด์เราในแง่ดีบ้าง เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาคอนเทนต์เขาเนี่ยมา amplify ต่อ เช่นเอามาแชร์ลงในเพจของเรา หรือว่าทักไปขอบคุณเขานะครับ เปลี่ยนจากคนที่ชอบเราแล้วเนี่ยให้กลายเป็นแฟนเราก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นเหมือนข้อดีของการที่มี live feed ไว้มอนิเตอร์สิ่งต่างๆที่คนพูดบนโลกโซเชียลมีเดีย ถัดมาคือเรื่องของ explore นะครับ เราสามารถมา explore ดูเพิ่มเติมได้ว่าเฮ้ยเเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับบ้าน ทาวน์เฮาส์หรือว่า renovate บ้านเนี่ยอะไรที่เป็น keyword อะไรที่เป็นคำอะไรที่เป็นคำถามที่คนกำลังสนใจนะครับ เราสามารถมาไล่ดูตรง explore ลงส่วนนี้ได้ ประโยชน์ของ explore ส่วนนี้นะครับเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ครับไปทำพวกแผนต่อ แผนการตลาด แผนการสื่อสารกับทางลูกค้านะครับ เราเอาสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ครับไปเป็น reference ได้ว่าเฮ้ยลูกค้าสายที่อยากซื้อบ้านหรือว่า townhouse เนี่ยเขาคิดอย่างนี้นะ หรือเขาไม่ชอบอย่างนี้นะ เราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำแผนต่อได้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ Part Explore ซึ่งแน่นอนว่าเราก็สามารถเลือก filter filter ตาม Channel ได้นะครับ ว่าอยากจะให้เป็นแค่ Facebook Twitter Instagram YouTube พันทิป Blockdit หรือเว็บไซต์ หรือว่า filter by category ที่เราที่เรากำหนดไว้ หรือพวก sentiment ต่างๆ ก็สามารถทำได้ Content Type ก็สามารถทำได้ เราสามารถฟิลเตอร์เพื่อดู Insight ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ ถัดมานะครับผมจะมาแชร์เรื่องของตัวแท็บที่ชื่อว่า Message Location ครับ ซึ่งฟีเจอร์ของ Message Location เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจภาพกว้างๆว่าคนที่พูดถึงคำกลุ่มคำหรือแบรนด์เราเนี่ยครับเขาอยู่ในบริเวณไหน ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็มีประโยชน์คือว่าคุณจะได้เห็นภาพรวมแหละครับว่าคนในเขตไหน area ไหนเนี่ยเขากำลังพูดถึงแบรนด์คุณว่ายังไงบ้าง สมมุติว่าผมมีสาขาเนี่ยทั่วกรุงเทพเป็นร้อยสาขาเลย แล้วผมมาดูตรงส่วนนี้ แล้วผมเริ่มเห็นว่าเฮ้ยคนแถวแถวจตุจักรเนี่ยมีการพูดถึงแบรนด์ของผมเนี่ยในเชิงที่ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยสาขาของผมเนี่ยแถวจตุจักรมี issue มีปัญหา ผมอาจจะต้องส่งคนเข้าไปช่วยจัดการและหรือว่าไปแก้ไขปัญหาแล้วไปดูว่าเนี่ยปัญหาเนี่ยมันเกิดอะไรคนเลยถึงไม่พอใจนะครับ อันนี้คือเป็นประโยชน์ของฟีเจอร์ที่เป็น message location ครับ ถ้าคุณอยากรู้จักกับ DOM by InsightEra แบบเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ content shifu dot com slash tools slash dom ครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว DOM เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้าง ผมขอเริ่มที่จุดเด่นก่อนละกันนะครับ จุดเด่นข้อแรกสุดของ DOM เลยคือว่าคุณสามารถทำ social listening ได้กับแพลตฟอร์มที่หลากหลาย คือมีแพลตฟอร์มของไทยอย่างพันทิปแล้วก็ Blockdit ด้วยนะครับ นอกจากพวก Facebook Twitter Instagram เหล่านั้นนะครับ จุดเด่นข้อที่ สอง คือว่าจากที่ผมลองเล่น DOM มาแล้วกันนะครับ คุณจะเห็นได้ว่า DOM เนี่ยตั้งค่าง่ายใช้งานง่าย มีเรื่องของ user experience ที่ดีครับ เวลาใช้งานเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะ ซึ่งผมคิดว่ามันทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาเวลาไปใช้กับการวิเคราะห์ผลลัพธ์ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ได้ครับ จุดเด่นข้อที่สามนะครับคือเรื่องของจำนวน user กับจำนวน keyword ที่คุณสามารถ track ได้แบบ unlimit เลยนะครับ คือไม่ว่าทีมคุณจะใหญ่แค่ไหน คุณอยากจะ track จำนวน keyword ที่มากแค่ไหนก็สามารถทำผ่าน DOM ได้ครับ ทีนี้พูดถึงจุดด้อยกันบ้างดีกว่านะครับ จุดด้อยข้อที่หนึ่งเลยคือว่าณปัจจุบันเนี่ยครับโซเชียลมีเดียที่คนไทยนิยมใช้ แต่ว่า DOM ยังไม่มีนะครับคือ TikTok ซึ่งสาเหตุเป็นเพราะว่าทาง TikTok เนี่ยยังไม่ได้เปิดการเชื่อมต่อข้อมูลโดยตรงทางส่วนนี้นะครับ ทางนี้เนี่ยในอนาคต TikTok ถ้าเกิด TikTok เปิดให้บริการนะครับเชื่อมต่อเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่า DOM เองก็จะไปเชื่อมต่อกับ TikTok เช่นเดียวกันนะครับ คุณก็จะมี Social Listening Tool ที่สามารถ listen TikTok ได้นะครับ ข้อที่สองนะครับข้อที่ สอง คือว่าตัว DOM เนี่ยไม่ได้มี built-in engagement feature ความหมายคือว่าคุณไม่สามารถตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบ inbox คนแต่ละคนที่อยู่ใน DOM ได้นะครับ คือว่าถ้าคุณอยากจะตอบคอมเมนต์นะครับหรือคุยกับคนไหนนะครับ account ไหนเนี่ยคุณต้องคลิกเพื่อไปตอบที่แพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ เช่นถ้าเกิดสมมติว่ามีคนมาคอมเมนต์ใต้ตัว Facebook Page ของคุณ แล้วคุณอยากจะตอบอยากจะคุยกับคนนี้เนี่ยครับผ่าน DOM เนี่ยทำไม่ได้ คุณต้องคลิกผ่าน DOM เนี่ยไปที่ตัว Facebook Page ของคุณเพื่อตอบเขานะครับ แล้วถามว่าตัว DOM เนี่ยครับเหมาะกับใครบ้างนะครับในความเห็นของผมนะครับผมคิดว่าตัว DOM เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับบริษัทใหญ่สาย consumer เช่นพวกอสังหาการเงินอาหารแฟชั่น ที่มี traffic หรือว่า engagement บนโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็นอกเหนือจาก consumer brand แล้วเนี่ยครับผมคิดว่า Digital Agency ก็เหมาะเช่นเดียวกันครับ Agency ที่รับทำงาน Social Media Marketing พี อาร์ Crisis Management ให้กับลูกค้าเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับโดยสรุปนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหา Social Listening Tool ที่ใช้งานง่าย สามารถใช้ฟังเสียงลูกค้าได้หลากหลายแพลตฟอร์ม ที่เป็นคนไทยใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Blockdit พันทิปนะครับ Instagram เนี่ย เพื่อที่ว่าคุณจะได้ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงใจ ผมคิดว่า DOM เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าคุณชอบนะครับสนใจแล้วก็อยากจะขอลองดู demo ของ DOM เพิ่มเติมโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถติดต่อทางทีม DOM หรือว่าทีม InsightEra เข้าไปได้ครับ โดยที่เข้าไปที่ content shifu dot com slash tools slash dom นะครับ หรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท insightera dot co dot th slash dom ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ